ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่จะมาพบเรากับหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม real time นะครับ แล้วก็วิเคราะห์หุ้นสดๆเลยนะครับสำหรับ real time ว่าตอนนี้เทรดกันยังเป็นยังไง ภาพรวมเป็นยังไงนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ สามารถส่งคำถามเข้ามาที่แฟนเพจของเรานะครับที่ Facebook โดยตรงเลยนะครับใน Facebook ไอร่าเลยนะครับ แล้วก็ ฝาก เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ทีนะครับ เพื่อแบ่งปันข้อมูล นะครับ เพื่อจะได้ ช่วยกันตัดสินใจ ในการลงทุน เรามาดูตลาดช่วงนี้เล่นยากมากนะครับ เมื่อวานนี้ถูกกระชากกลับขึ้นมาโดย กลุ่มของ โดยตัวไทยพาณิชย์นะครับ ซึ่งลุกเข้าไปเต็มที่กับตัว บล็อกเชนนะครับ ตัว เงินดิจิตอลนะครับ เข้าไปซื้อหุ้น นะครับ ซึ่งก็ทำให้ หุ้นพวก ตอนนี้หุ้นที่ออกคอยนะมีอยู่3ตัวนะครับ คือไทยพาณิชย์ K-Bank แล้วก็ สิรินะครับสิริกับ XPG วันนี้ก็เลย มี volume ตุ๊บตับตุ๊บตับขึ้นมานิดหน่อย นะครับ แต่ภาพรวม ก็โอเค ผันผวนมากนะครับ วันนี้มี Selective Sell หนักๆ2ตัว ตัวแรกคือ IRPC ที่เราเคยแนะนำให้ขายไปแล้ว เมื่อวานยังนึกว่า จะมีสัญญาณซื้อลากขึ้นไปเชือดนะครับ เมื่อวานเนี้ย นะครับ เมื่อวาน เป็นแท่งเขียวขึ้นไปแต่พอเจอแท่งแดงใหญ่วันนี้เนี่ย สลบชัยเลยนะครับวอลุ่มมหาศาล ชั่วโมงเดียว ปาเข้าไป200ล้านแล้ว เมื่อวานกระชากขึ้นมาทั้งวันเนี่ยแค่130เอง จบเลยนะครับลง คงลงหนักมากต่อนะครับ แนวรับถัดไปก็อยู่412นี่ก็คือแนวรับนะครับแต่มันไม่น่าจะเอาอยู่ ถัดไปก็คง394ประมาณนั้น ทั้งที่งบจะประกาศในวันที่9นี้คาดว่าจะดีสุดด้วยนะครับ จะพีค แล้วค่อยๆ drop ลงในไตรมาส4แต่นี่เล่น ฝรั่งนี่ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ขายอย่างเดียวเลย ขายหนักมาก อีกตัวหนึ่งที่โดนหนัก มากเลยนะครับ ก็คือตัว True ลงแบบ วอลุ่มมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ยังคงลงต่อได้อีกเยอะเลยนะครับแนวรับอยู่ข้างล่างเลยนะครับ 3.50 บาท เจออย่างนี้เนี่ยต้องขายตามนะครับ เพราะว่า ไม่ต้องหาสาเหตุอ่ะมัน ขายอย่างนี้เนี่ยมันเสียทรงเต็มๆนอกนั้นก็โอเคทรงๆ ไทยพาณิชย์เองก็มีลักษณะ sell on fact นะครับเมื่อเช้าบวกไป3.50 บาท ตอนนี้ลงมาจะเหลืองแล้วนะครับ ตัวอื่นๆ ก็ต้องมาดูเป็นรายตัวนะครับต้องยอมรับว่า ตลาดเล่นยากจริงๆ ตลาดเล่นยากจริงๆนะครับ โอเคมาดูคำถามกันเลยดีกว่านะครับ คุณนฤดีสวัสดีครับ คุณสุรชัยครับสวัสดีครับ น้องเมย์ครับสวัสดี GC กับ IVL ก็ระวัง หลุด 61 อาจจะลงแรงตัวหนึ่งนะครับอันนี้เพี้ยนไปหมดแล้วนะครับ ฝรั่งมันขายหนักมากไม่สนใจเลยค่าการกลั่นตอนนี้ก็อยู่ต้อง7เหรียญ นะครับอะไร ทุกอย่างก็ยังดูดีอยู่แต่ว่า โดนขายหนักระวังนะครับถ้าหลุด 61 IVL ตอนนี้ต้องเลี่ยงหุ้นฝรั่งไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับระวัง หลุด 41 เหมือนกัน ถ้าหลุดปุ๊บจะลงแรงเลยนะครับ คุณแสงระวีครับสวัสดีครับ คุณแสงระวี ถาม SSP แนวโน้ม วันนี้ขายหนักมากนะครับชั่วโมงเดียววอลุ่มเท่ากับเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวาน80 ล้านวันนี้64ไปแล้วเป็นแท่งแดงใหญ่ด้วยนะครับ เป็น double top ด้วย RSI แนะนำขายนะครับ MFEC MFEC ยังอยู่เหรอ ดูขึ้นเยอะด้วยนะ ขอคนละตัวอันนั้น a r f e c อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้ว เมื่อวานมีดับปักวิญญาเลยนะครับแท่งเบลเลอร์เลย volume มหาศาลจบนะครับต้องขาย rebound มาต้องขาย คุณน้อยครับสวัสดีครับ แฟนตัวจริงนะครับ คุณ อ่าน ถาม KEX จบ ถ้า ติดตามกันมา สำหรับ AIRA เรานะครับ Technical Trading โดย พี่กระทิงอ้วนเนี่ยแนะนำขายมาตลอดนะครับสำหรับเคอรี่ นะครับคุณอย่าไปดูผลประกอบการปีที่แล้วคุณต้องดูอนาคต การแข่งขัน มหาศาลใช้คำว่ามหาศาลดีกว่านะครับถนนทุกสายคือปีแล้วเนี่ยทุกคนติดใจเพราะว่าwork from home ทุกคน ซื้อออนไลน์กันสนุกสนานเคอรี่ก็ส่งกันสนุกสนาน แต่เมื่อทุกอย่างมัน เป็นไปธรรมชาตินะครับเมื่อดีก็แย่งกันนะครับเกิด รายใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของธุรกิจนะครับ คุณวันชัยบ้านปู ดีที่ถามคำนี้ ลงมาถึงแนวรับแล้วนะครับแล้วเริ่มประคอง ประเด็นก็คือราคาถ่านหินเนี่ยมัน ลงมาพอสมควรแล้วนะครับ อันที่หนึ่ง ถ่านหิน ลงมาจาก270ลงมา140นะครับเกือบครึ่งแล้วนะ ครึ่งหนึ่งมัน135ก็โอเคนะครับราคาก็เริ่ม เดี๋ยวจะเริ่มมีเสถียรภาพแล้วประเด็นหนึ่งก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนกังวลในเรื่องของการประชุม นะครับที่นายกเราไปประชุมด้วยนะครับที่ สกอตแลนด์นะครับว่าโดยเรื่องโลกร้อนทุกทีเนี่ยพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็จะมานั่ง ดูว่าจีนซึ่งเป็นผู้ซื้อถ่านหินรายใหญ่เนี่ย จะมีท่าทียังไง มีการลดไหมเพราะก่อนหน้านั้นพยายามพูดตลอดว่าจะลดการใช้ถ่านหิน แต่มาปีนี้เนี่ย บอกชัดเจนนะครับว่าอีก5 ปีขอใช้ถ่านหินไปอีก5 ปีแล้วก็จะ ใช้วิธีปรับปรุงคุณภาพคือใช้เครื่องกรองฝุ่นกรอง ไม่ให้มลภาวะ มันเยอะขึ้นนะครับซึ่งครับผมว่าโอเคนะราคามันก็เลยเริ่มยืนได้ นะครับราคาเลยเริ่มยืนได้แล้วก็ทยอยซื้อได้นะครับแล้วประเด็นก็คือถ้ายืนเหนือ 11.60 บาทได้จะ rebound แรงๆนะเพราะตอนนี้กำลังทำ tower bottom อยู่หลังจากตกมาหนักๆเนี่ยต้องใช้เวลาสะสมนิดนึงสะสมเสร็จน่าจะ shoot ขึ้นไปแรงๆอีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้ว ในตัวราคาถ่านหินเนี่ยที่ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ นี่เราดูราคาเฉลี่ย6 เดือนนะครับ ก็คืออยู่ที่158 เหรียญเนี่ย รายได้ก็จะเข้าอีก6 เดือนข้างหน้าคือบ้านปูก็จะขายล่วงหน้า6 เดือนนะครับเพราะนั้นรายได้จะไปมุกเข้า งบ quarter 1ปีหน้านะครับซึ่งตรงนั้นคือข่าวดีรออยู่ตอนนี้เนี่ยช่วงไตรมาส3เนี่ยราคาเฉลี่ยมันอยู่101ถึง120เองนะครับ101ถึง120เนี่ยดูราคาเฉลี่ยเส้นเนี้ย127นะครับมันก็กำไรอ่ะเพราะต้นทุนก็90แต่จะเต็มๆเลยก็จะช่วงไตรมาส1ปีหน้า นะครับเพราะนั้น ดูโอเคเลยนะครับ สำหรับ โอเคคุณชายถาม BBL เขาเล่นกันเรื่องคอยนะครับคอยมันก็จะมีไทยพาณิชย์กับ K-Bank ส่วน BBL มันก็อาจจะเล่นตามในแง่ valuation กลายเป็นถูกนะครับก็จะเป็นตัวตามมากกว่าไม่ใช่ตัว lead นะครับ แนวต้านก็127.50 129 upside ไม่มีเลย แล้วก็ BLA ก็ปรับฐานลงมานะครับแนวรับอยู่ 27.50 บาฟคุณพินบาฟ BAFS ไม่ได้ขี่นานมากแล้วตัวนี้ ก็ไม่มีอะไร ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ คุณนรินี CPR กับแมคโครเป็นฉันรู้สึกจะชอบห้างเหลือเกินนะครับ ไม่สวยวันก่อนมี ดาบปักวิญญาณเล่มเล็กเล่มหนึ่งดียังดีวอลุ่มไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่สวยแล้วล่ะ แมคโคร MAKRO Short term มีสัญญาณจะ rebound นะครับ แต่แนวต้านก็ไม่ไกลหรอก อยู่ประมาณ50 บาท นะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร แฟนพันธุ์แท้นะครับ ถามตัว XPG มา ก็เนี่ยเขาเล่นไทยพาณิชย์ก็เลยพวกคอยก็เลยกระดึกกระดุก อันนี้เขาร่วมมือกับตัวสิรินะครับ แล้วก็เริ่มทำธุรกิจคอยด้วยก็ มีสัญญาณ สั้นๆนะครับ แนวต้านก็อยู่ 3บาท28กับ3บาท46อันนี้เด้งจากแนวรับด้วยนะครับเด้งจากแนวรับ แต่ดูเทคนิคหน้าไม่ได้นะครับตัวนี้มัน แรงจริง คุณจิรพรถามไทยออยเนี่ย โรงกลั่นควรจะไป ก็ไม่ไปนะครับแต่ยังลงน้อยนะครับ สำหรับไทยออยก็ระวังเหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้ฝรั่งเขาขายแบบไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ถามตัว TU อุ้ยระวังนะครับ ถ้า 19.80 บาทรับไม่อยู่จะลงแรงเลยนะครับไม่สวยแล้วด้วยเนี่ยมันเป็น จบขาขึ้นเลยเหมือน ABC ยังไงไม่รู้ คุณนพวนิช ทิสโก้ แต่ละตัววันนี้ ก็ยืนสงบ นิ่งอยู่ที่แนวรับนะครับ 90.50 บาท ก็ไม่มีอะไร ณัฐวัฒน์ปูนใหญ่ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับแฟนๆทั้งหลาย อยู่แนวรับนะครับปูนใหญ่ เนี่ยแนวรับเป๊ะเลย นะครับ ก็ทยอยซื้อได้นะครับ คุณณัฐพัฒน์ BH โบก มามีสัญญาณซื้อเฉยเลย ไปได้นะ160 บาทนะครับ สวยงามนะครับ ก็รับเปิดประเทศด้วยมั้งครับหลังจากที่ ไม่มีคนไข้ต่างชาติมา2 ปีเต็มๆก็ได้เวลาฟื้นสักทีหนึ่ง ถามเดลต้า500 <coughs> จะทำยังไง ไม่มีความเห็นตัวนี้ บอกได้คำเดียวว่าแพง คุณเล่นเหมือนคุณเล่นคอยอ่ะคุณต้องรู้ว่าคุณเล่นอะไรอยู่ ต้องรับความเสี่ยง ได้แค่ไหนนะครับ โอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับ ดูตลาดรวมนิดนึง ขายไม่เลิกเลยทั้ง True ทั้ง IRPC มีมาอีกตัว BWG โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ